นี่ อืม กำลังดีเลย แจ่วขม
ด้วยแจ่วขมเดี๋ยวพี่น้อง
อ๋อ
อืม
กินกับผัก
เข้ากันก็ต้นหอม
ไหนมองเห็นมั้ยเนี่ยแบบ น้ำสุกมากมองเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผมวันนี้จารย์สุข อีสาน ไทโส้มีเมนูแนะนำครับผม ย่างเสือครับที่ไปซื้อกันเมื่อ ช่วงบ่ายเมื่อสายกันนะนะครับผมนี่ครับชุดเสือของจารย์สุข นะครับผมหมักไว้เรียบร้อยเนาะหมักไว้ตั้งแต่ บ่ายแล้วครับผมนี่ นี่พี่น้อง หมักไว้อือหือ เดี๋ยวจารย์สุขจะ ทำการย่างครับผม คือตอนนี้ ไอ้นั่นเรา ไว้สูงอยู่ครับ โอ้โห เนื้อเสืองามๆเลยเนาะ ย่างกับจิ้มแจ่วขมเนาะ อืมนี่ครับผม อ๋อ พี่น้อง อืม ปึ๊บ ปิดไว้ก่อนนะครับผมนี่ ย่างไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านให้ไฟมัน อ่อนกำลังดีเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับชิมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวย่าง ย่างให้มันสุกดีๆเนาะ พี่น้องย่างแบบเกรียมๆสักหน่อยเนาะให้มัน ได้ อืมโอ้ร้อน อืม ย่างแบบ ไม่ต้องไหม้นะครับผมให้มัน กำลังกำลังดีเนาะแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วขม เดี๋ยวมากินน้ำกันเด้อพี่น้องทีเด็ดเลยครับวันเมื่อไหร่ เดี๋ยวอาจารย์สุขขออนุญาตย่างกัน นี่กับในอีกถาดอีกชุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวในถาดอีกนะครับ ขออนุญาตย่าง อืม อืม เนื้อย่างของเรา แซ่บๆน้ำกันเลยครับผมกับจารย์สุขเลยมาเนี่ย ทีเด็ด ไปตลาดมาเนาะ ลาบก้อยต้มเรากินแล้วเนาะอันนี้เรามาลอง ดูชุดเสือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ไม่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  นี่ ต้องเทียวพริกตลอดนะครับผมเทียวพริก ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ทุกท่าน นี่ อืม กำลังดีเลย หืม อ่ะ แจ่วขม ต้องทำกับแจ่วขมมาครับผมมันถึงจะเข้ากันเนาะ พี่น้อง นี่นี่ โอเคครับผมมาติดตามรับชมรับชิมน้ำกัน นี่ อืม นี่พี่น้อง เดี๋ยวมากินกับจานสุกนะครับผมเมนูมื้อเย็นเนาะแซ่บๆน้ำกันครับผม ย่างเสือครับผม เริ่มมืดเลยครับผมทุกท่าน เริ่มมืดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย่างเสือ เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวย่างชุดแรกเสร็จก็ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันก่อนนะครับผม ครับผมเนื้อเสือของเราก็ย่างสับเสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยว ซอยก่อนครับผม เดี๋ยวให้หนูก่อนซอยซอยก่อนนี่ครับ ซอยก่อน เด็ดๆเลยครับกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม นี่ครับน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วขมนะครับผมเดี๋ยวจารย์สุขขอชิมก่อน สักตอนก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับผมมา เราก็ย่างสับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับแล้วก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ โอ้
แล้วก็แจ่วขมแล้วก็มีผักเนาะไป
มาจ้ะ
ลงมือกินกันเลยครับผม กินแล้วก็จะได้พักผ่อนเนาะ
ว้า เสือร้อง้ไห้
โอ ยเสือร้องไห้ ร้อนๆเลยพี่น้องเนี่ย แจ่วขม
จุยแก้วขมเดี๋ยวพี่น้อง
อืม
อืม
กินกับผัก อืม เข้ากันดีครับขนาด ยำตุ๊บๆเลย อืม
เข้ากันก็ต้นหอม
เนี่ยมองนี่มันนี่แซ่บ นะสุกมากมองเนี่ย
มากินข้าว
อืม
<laughs>
นะครับ อืม อืม
อืม
ผักจิ้มแจ่ว เข้ากันดี จิ้มแจ่ว อืม อืม แบบเมนูแซ่บ
แซ่บๆเลย
ยากเป็นอืม
อืม
มันจะแซ่บตรงนี้มั้งครับเนื้อเสือพี่น้อง อืม
ที่เขาเห็นน้ำตกกันแต่นี่บ่ ฮะ
แม่น
อ๋อ
อืม สุดยอดเลย เสียงอาจจะดังรบกวนหน่อยเนาะ ว่าเพิ่นสูบน้ำอยู่
แล้วก็ดูน้ำ
เสียงเพิ่นสูบน้ำ ถึง ถึงเวลาเพิ่นสูบน้ำพอดีครับผม น้องแซ่บ
อืม บ่จ่ายค่าไฟบ่
ไฟดับ
มา
มามามา กินข้าวกินข้าวอืม
เยอะบ่
ตั้งก้อยกิน
อืม ย่างเสือ
ข้าวขวด
อืม
เรียนน้ำไม่ค่อยไป
ฮะ
แล้วข้าวขวดกินเลย
อืม
<laughs>
ข้าวขวดตั้งก้อยไปกินอีกแล้วข้าวเหนียว
อืม
อืม
โอ้ยยิ้มเต็มเลย
อืม
อันนี้ซื้อของน้ำลูกอ่ะลูกยาวนี่ มันเอามาขายมันเอามาขายนะ
อืม
อันนี้เบอร์สามร้อยกว่าบาทกับสี่ร้อย
อืม
โล่งหูจ้ะพี่น้อง
เปิดปิดเครื่องสูบน้ำแล้ว
โล่งวะ
อืม โล่งแล้วกูนะ
ชวดจานเกือบเบิด
ครับ อืม อืม ครับ
แซ่บแซ่บ
โอเคเนาะ ก็จะ สมควรแก่เวลาแล้วเนาะครับผม คลิปนี้กับแม่ไพวา Channel ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันสุขด้วยครับผม คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ